안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วก็เรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันกับ Stuck in the Middle นั่นเองนะครับ ตอนนี้โปสเตอร์ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเมื่อคืนสดสดร้อนร้อนๆ BABYMONSTER ขอพักการเป็นอสูรน้อยแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเป็น Angel สวมบทนางฟ้าทั้ง หก มาให้แฟนๆทุกคนเนี่ยได้แบบโอ้ยได้เห็นความละมุน ความสาวสวนดอกไม้แห่ง วาย จี นะครับโปสเตอร์สำหรับเราเนี่ยก็คือจึ้งแล้วก็แปลกแหวกแนวมากเลย หมายถึงว่าแหวกแนวไปจากวงอื่นๆ โปสเตอร์อื่นๆของ วาย จี ที่เคยมีมาเลยนะครับ กับความสวนดอกไม้เอ้ย ความกาแล็กซี่ ความดวงดาว ความชุดฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะครับ ไม่เคยเห็นเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนใน วาย จี เนี่ยใส่อะไรแบบนี้มาก่อน อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าทำให้จึ้งทำให้อึ้งตั้งแต่โปสเตอร์แล้วนะครับ ใน เอ็ม วี เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีชุดที่หวานยิ่งกว่านี้หรือเปล่า หลังจากที่โปสเตอร์ปล่อยออกมานะครับ คนแรกที่แฟนๆพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจมากๆรวมไปถึงอึ้งกับความหวานมากๆก็คือ CHIQUITA นั่นเองนะครับ เด็กแสบแห่ง BABYMONSTER ที่ปกติเราจะเห็น CHIQUITA ในมุมแบบว่าโหมดเท่ๆ โหมด cool ๆบ้าง โหมดแสบๆ ดื้อๆนะครับ ไม่ค่อยเห็น CHIQUITA เนี่ยใส่กระโปรงหรือว่าใส่ชุดอะไรแบบนี้มาก่อน แม้แต่ Pre-Debut ในตำนานของ CHIQUITA เนี่ยมากมายเป็นสิบเป็นร้อยก็มีแต่อะไรที่แบบว่าน่ารักโก๊ะโก๊ะเฮฮาสนุกสนานนะครับ ดื้อๆซนๆ ไม่ได้เห็นแบบ CHIQUITA ใส่ชุดฟรุ้งฟริ้งชุดปีกนางฟ้าเล่นกับเพื่อนเลย มีแต่แบบว่าเตะมวยนะครับ ต่อยมวยคาราเต้บ้าง เทควันโดบ้าง ขับ เอ ที วี บ้าง เต้นกับพี่บ้าง เล่นกับพี่บ้างนะครับ ไม่มีแบบว่า CHIQUITA ใส่ปีกนางฟ้าไปเดินห้าง มีแต่กินข้าวในห้างที่เป็นเมนูเส้นเท่านั้นนะครับ ครั้งนี้ BABYMONSTER CHIQUITA ทำแฟนๆจึ้งใจสุดๆ ด้วยความหวานละมุนนี้ ผมบลอนด์ยาวนะครับ มีความแบบว่าใส่ชุดฟูๆ กระโปรงฟูๆ ปุยๆ และที่สำคัญเนี่ยเราได้เห็น CHIQUITA แบบว่าผมยาวบลอนด์แบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งลุคที่หวานมากๆ ตอนนี้คุณแม่และก็พี่ๆ คนในครอบครัว CHIQUITA เนี่ยน่าจะเซฟรูปกันรัวๆเลย เพราะว่าลูกสาวหวานมากนั่นเอง ใครนะครับชอบ CHIQUITA ในโหมดไหน โหมดหวานนางฟ้าแบบนี้ หรือว่าโหมดอสูรน้อยนะครับ Monster CHIQUITA ก็มาคอมเมนต์กันได้เลย อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยนะครับในตอนนี้โปสเตอร์นี้แหละนะครับแม่เกาแล้วก็ชาวเน็ตเอ่ยทั้งไทยทั้งต่างประเทศมีการออกมาพูดถึงเหมือนกันว่า วาย จี เขาทำงานรีบหรือเปล่า ดูเผินๆเหมือนจะสวยนะ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆ มันเหมือนเป็นการไดคัตแบบว่าขอไปทีมากเลย ทั้งฟอนต์เอ่ยนะครับ ทั้งรูปของสาวๆเองก็ตาม ฉากหลังมันดูแบบว่าเป็นการตัดวางแบบว่าโอเคเอารูปมา die-cut แล้วก็แปะเข้าไปเลยทื่อๆดื้อๆแบบนั้น ภาพพื้นหลังก็เหมือนออกมาจาก Pinterest ดู วาย จี เหมือนไม่ค่อยใส่ใจกับงานนี้เท่าไหร่หรือว่ารีบเกินหรือว่ายังไงกันแน่ไหนบอกว่าวาง plan ไว้แล้วนี่บางคนนะครับบอกว่าถ้าซูมดูดีๆเนี่ยจะเห็นเลยว่า die-cut ไม่เนียนด้วยซ้ำเป็นกรอบแข็งแบบโอ้ยไม่มีการ blend ให้ smooth เลยถ้างานนี้รีบก็จะยังให้อภัยแต่ว่าถ้างานต่อไปกับวันที่หนึ่งเมษายนที่เป็นอัลบั้มเนี่ยขออย่าให้เป็นแบบนี้เลยขอแบบว่าให้จึ้งกว่านี้เอาให้ปังกว่านี้อีกเพราะว่าครบเจ็ดคนทั้งทีในเรื่องของโปสเตอร์เนี่ยก็แล้วแต่คนจะมองเลยนะครับบางคนก็บอกว่าสวยหวานละมุนคือมันดีมากบางคนก็บอกว่าอยากให้แบบใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากกว่านี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มากันได้เลยครับกับโปสเตอร์ล่าสุดเลย Stuck in the Middle PreReleaseSingle ของ BABYMONSTER ในเวอร์ชั่น หก คนนะครับมาวันที่หนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์จะปล่อยมาจริงๆก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สี่ทุ่มไทยนะครับรอติดตามกันได้หลังจากนั้นเรามีนัดกันต่อในวันที่หนึ่งเมษายนกับอัลบั้มของ BABYMONSTER นะครับแบบเต็มทีมเลย เจ็ด คนอายอนกลับมาพร้อมกับเพลง BATTER_UP ที่เป็นเวอร์ชันเจ็ด คนแล้วก็ Stuck in the Middle ที่เป็นเวอร์ชันเจ็ด คนด้วยสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับอันยอง